안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ BABYMONSTER กับ Drip and Click Clack Performance Video Behind ในวันนี้ทางค่ายนะครับก็ได้ลงคลิปเบื้องหลังคลิปเต้น Performance Video Drip แล้วก็ Click Clack ของ BABYMONSTER ในฉากหลังสีขาวที่เบมอนเนี่ยเขามาโชว์ Performance ปังๆกัน เบื้องหน้าว่าแซบว่าเลิศแล้ว เบื้องหลังก็สนุกเฮฮามาก และเราก็ได้เห็นนะครับว่า BABYMONSTER เนี่ยเขาใช้พลังและทุ่มสุดตัวแค่ไหนกว่าจะได้เป็น Performance Video จึ้งๆ แบบนี้มา ในเพลง Drip นะครับ CHIQUITA ได้รับบทหนักเลย ในการโชว์แบบว่าถ้าเปิดเสื้อของ CHIQUITA ถ้าขยับแจ็คเก็ต ซึ่งในซีนนี้เนี่ยจะมีการถ่าย feel แบบ long take pan ไปที่โฟกัสไปที่ท่อนของพี่ใหญ่รุกะก่อนก่อนที่จะ pan กล้องกลับมานะครับที่ CHIQUITA แล้วก็โรดและอาสะกับพริตา ซึ่งในซีนนี้เองเนี่ย CHIQUITA เขาจะต้องวิ่งออกจากเซตไป เพื่อที่ไปใส่เสื้อแจ็คเก็ตที่ทีมงานเตรียมไว้ แล้วก็วิ่งกลับมาที่blocking เดิม ก่อนที่จะมาองค์แม่ลง เต้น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 เสร็จปุ๊บ ก็วิ่งกลับไปให้พี่ทีมงานเนี่ยถอดเสื้อแจ็คเก็ตออก และ CHIQUITA ก็วิ่งกลับเข้าเซตมา แล้วก็เต้นรวมกันกับพี่ๆ ซึ่งบอกเลยว่าจากที่เราเห็น CHIQUITA ทำโหโคตรเท่โคตร cool เหมือนจะง่าย แต่ความจริงไม่ง่ายเลยปายางบอกว่าเราจะทำซีนนี้กัน และปายางว่ามันจะต้องออกมาดีนะครับ CHIQUITA ก็โอเคทำก็ทำทำปุ๊บลองหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งหมูมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ติดปัญหานั่นนี่กว่าจะได้มานะครับ เล่นเอาแคนนี่น้องแคนของเราเนี่ยเหนื่อยเหมือนกัน แต่พี่ๆทุกคนก็เต็มที่มากโดยเฉพาะแคนนี่คือแบบได้หนูว่ายังไงก็ต้องได้สุดท้ายก็ได้เป็นซีนนี้ออกมาจริงๆนะครับ ในคลิป performance video ของ Drip นั่นเองตามไปดูกันได้เลยนะครับทุกคน เป็นท่าขยับแจ็คเก็ตที่ทำไม่ง่ายเลยแต่ CHIQUITA ทำออกมาได้เป็นอย่างดี และก็ปายางขออะไร BABYMONSTER จัดให้ได้หมดใน part ของ Click Clack นะครับก็จะมีความน่ารักของโมเมนต์มักเน่ไลน์สองคนคือโรรากับ CHIQUITA เราก็หยิบมาเล่าให้ทุกคนฟังกัน เป็นซีนที่โรราเนี่ยเต้นผิดจังหวะไปนะครับ CHIQUITA ฟ้องครูเลยคุณครูค่ะมีคนเต้นผิดอยู่ตรงนี้โรราบอกว่าโอ้โห CHIQUITA ดุจัง พอกลับมาเช็คมอนิเตอร์เนี่ยก็มีขำกันนะครับว่าจู่ๆทำไมโรราเนี่ยถึงทำท่าเสาอากาศขึ้นมาแบบนั้น กลับเข้าเซตกลับเข้าฉากไป CHIQUITA เนี่ยก็มีการเคาะสนิมนะครับเคาะไหล่โรราไปหนึ่งที แต่โรราก็คือรับบทนักแสดงสาวท่านหนึ่งฟ้องกล้องฟ้องทีมงานเลยว่าหนูโดนตี CHIQUITA ตีหนูอย่างนี้แรงมากเลยนะ CHIQUITA บอกว่าโอ้โหไม่ได้ทำอะไรขนาดนั้นเลย ทั้งสองคนเล่นกันได้น่ารักมากนะครับก่อนที่โรราจะกลับเข้าเซตมาด้วยการเต้นแบบเป๊ะๆและ BABYMONSTER ก็ทำงานกันรัวๆจนได้เป็น performance video สุดปังทั้ง Click Clack แล้วก็ Drip ที่เราได้ดูกันไป เบื้องหลังยังมีโมเมนต์อีกเยอะเลยนะครับ ตามไปดูกันได้ในคลิปเต็ม BABYMONSTER Drip Click Clack Performance Video Behind สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาแล้วกลับมาเจอกันใหม่ครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องเราไปด้วย สวัสดีครับ 안녕.